ยุคติดขือที่สองเรามาที่ชมรมคนติดขือประกอบไปด้วยอีเร็วยิ่งกว่าแสง เจมส์นักวับขี้หลงขี้ลืม พี่หมีเปาปลาเข็ม ซอซอเกมเมอร์
ก็ง่ายเกิน
กิมจอมพลัง ของพวกเราคือ ชมรมคนติดขือ
โหโดนแอคด้วยวะ เล่นธรรมดาจริงปะเนี่ยทำไมมีคน
หมุดทะเลสาบ เนี่ยผมเคยเล่นอยู่นะแบบเนี้ย กว้างกว้างมาก
ไม่ยอมไม่ยอมตรงที่หนึ่ง
ผมไม่เคยได้ที่หนึ่งอ่ะผมได้แค่ที่ 15 3กับ9เอง ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้นานแล้วประมาณสัก2 ปีอ่ะ ตอนเล่นครั้งแรกประมาณแค่3 ปีเลเวล 45แล้ว
เฮ้ยติดหาอะไรวะ
นี่คือ <laughs> อะไรวะนั่นน่ะ
สู้ดีกว่าไม่ได้เจอคนแต่ถ้าเจอคนบอกเลยแน่ คือคนเล่นๆละ
อืม เฮ้ยเกาะสามว่ะแจ๋ว
เฉียวกำลังจะมาเอา
<laughs> แจ๋วเด้แจ๋วเด้
แล้วกำลังจะมาเอา
<laughs> แจ๋วอ่ะถ้าแจ๋วนี่เจมหิวแล้วนะตอนนี้ <laughs> น้ำจิ้มแจ๋วเลย
แจ๋ว
<laughs>
ตานี่น่าจะดักกว่าเก่าอีก ของมันก็ร้องตลอดอยู่ ถ้ามันมาตีสี่น่าจะไม่ไหว อืมซื้อผิด มันไปหมดแล้ว เดินเกมกันดีไงมันเลยไม่มีผล
อืม
สโคปสี่สองอันนั้น
<laughs> เดเปิดเลยเด เปิดได้เปล่า <laughs> โอ้ไม่ได้วะ
เปิดยังไงไม่มีกุญแจ
ไม่มี
ก็รอ
<laughs> รอเลย
ก็จะเป็นตู้ไป อย่าไปคนเดียวดิไปจะไปไหนอ่ะ
ไปเปิดก่อนเลยไปก่อนเลย
ทำไมไม่รอ ตู้เปิดเนี่ยมันตู้เปิดช้ามันต้องหลายๆคนกว่าจะเปิดเร็ว
เปิดยัง
อ๋อ
ถ้าเป็นถ้าคนเดียวมันจะเปิดช้า
เอามาเจมมาเอ้ยโหนมาเลยว่ะโหนสลิงไงนะ
เป็นลิงไง
อืม
เออเจอคนหน่อยเผื่อเจอคน เคยเล่นแบบนี้แหละช่วงเจอคน ไม่ตอนนี้ทำไมไม่เจอคนนะ
เฮ้ยสองสาด ตัวเล่นเฮ้ย สองสาอย่างกลับ เฮ้ยข้างบนก็มีโตเด้อ
เออมีคนใช้ตู้แล้วนี่ถ้าเข้าไปในตู้เจอแน่นอนเพราะว่าในตู้มันสามารถสแกนคนได้ ตู้นั่นแหละไม่อยากไปอ่ะถ้าไปเจอคนอ่ะ มันรู้ทางไหน
อืม ตั้งใจเล่นเนี่ย เดี๋ยวโดนแอค เกินไปเปล่า
อืม
เจอแบบเนี้ยเคยแล้ว รู้มา Free Fire ก็รู้ทุกอย่างแล้ว
เฮ้ยมี ตัวเห็นไหมข้างหน้าเลยอ่ะ
ไม่ตัว
เจมกูเปิดก่อน
ในข้างบนมีข้างบน
เฮ้ย
อยู่ไหนวะ หาไม่เจอ
เออนั่นแหละ
ข้างบนมีคน ข้างบน
เฮ้ยมันเดินมาตัวหนึ่ง โอ้ย ไหนเอ้ยมีอีกมีอีกมีอีกมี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 
เฮ้ยมันมีโอ้ยเร็ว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 มันมา3-4ตัวเลย
โอ้ยเออ โอ้
โอ้ อีกแล้ว
โอเคก็จบลงเมื่อนี้เพื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีไปครับเย้